สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับรายการที่พูดคุยถึงประเด็นของการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการออกกำลังกาย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นของ Fit and Firm Fit อย่างไรให้ร่างกายของเราเฟิร์มตามช่วงวัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานหรือผู้สูงอายุเรามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเรามาที่กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับวิทยากรของเราก็คือครูออฟครูทัพนฤทธิ์ซ่อนกลิ่นนักวิชาการสาธารณสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การออกกำลังกายคราวที่แล้วเราก็พูดคุยกันไปแล้วก็ยังบอกว่าจะต้องทำให้ดูด้วยนะครับมาตอนนี้แหละครับเพราะว่าตอนที่แล้วเราเกริ่นนำมานะครับซึ่งวันนี้ก็จะคุยถึงประเด็นต่างๆก่อนว่า คือคนมันมีหลายวัย ในวัยต่างๆกันในวัยเด็กวัยทำงานวัยสูงอายุเนี่ยครับ
ครับผม
การจะทำให้ร่างกาย fit and firm มันต้องมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับผมก็ความต้องการของแต่ละวัยครับในเรื่องของการออกกำลังกายอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่มันก็มีบางเรื่องที่คล้ายๆกันก็คือ
ครับ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ
ครับ
เรื่องของหัวใจและปอดแล้วก็ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อครับแต่ว่าถ้าในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นช่วงที่วัยเจริญเติบโต
อืม ครับ
ครับเราก็จะเน้นให้เขามี หุ่นที่ดีสมส่วน เราต้องการให้เด็กไทยเราเนี่ยสูงดีสมส่วนนะครับ
ครับครับ
ก็จะมีเรื่องอาหารแล้วก็จะเป็นเรื่องออกกำลังกายที่เราจะแนะนำก็คือถ้าเป็น guideline ของเราก็คือ60นาทีต่อวัน
หมายถึงในวัย
ในวัยเด็กแล้วก็วัยเรียนวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการกระโดดโลดเต้นมีกิจกรรมที่มีแรงกระแทกที่บริเวณข้อต่อ
เด็กในวัยเรียน อ๋อ ครับ
เล็กน้อยเพื่อกระตุ้นให้สูงขึ้นครับผม
อ๋อเหรอ
ก็จะควบคู่กับอาหารที่ดี
ครับ ครับ
การออกกำลังกายที่ถูกหลักของเขาอย่างเช่นพวกการกระโดดเชือกการกระโดดโลดเต้นการวิ่งเล่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อะไรก็ได้กิจกรรมที่มีแรงกระแทกเบาๆอยู่ที่
ครับ
ข้อต่อต่างๆของร่างกายครับก็เพื่อกระตุ้น
เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ 3กลุ่มก็คือกลุ่มเด็กและวัยเรียน
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะอยู่ที่อายุช่วง
อ่า
ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่แรกเกิด
แรกเกิด
แล้วก็พัฒนาตามวัยแล้วก็
ครับ
จนถึงอายุ18ปี 15 ถึง18ปีครับผม
18 ปี นะครับ แล้วกลุ่มวัยทำงาน
ครับผม
นะครับกลุ่มวัยทำงานก็จะเป็นเวลาทำงานนี่แหละจน
ครับ
ถึง60 ปี
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็วัยสูงอายุซึ่งมีความแตกต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบื้องต้นคือกลุ่มวัยเด็กและวัยเรียนเนี่ย
ครับผม
ก็จะต้องมีการกระโดดโลดเต้น
ครับผม
มีการกระตุ้นข้อด้วย
ใช่ครับ
ที่ทำให้สูงขึ้นอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าเด็กเขาจำเป็นจะต้องมีความเติบโตด้วย
ใช่ครับครับผม ใช่ครับ ครับเขาจะได้มีรูปร่างที่สูงสมส่วนครับผม
ครับ ซึ่งการเผาผลาญ ในร่างกายของเด็กก็มีเยอะอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
นะครับมันจำเป็นจะต้องออกกำลังกายหนักไหมหรือไม่ต้องหนักก็ได้หรืออย่างไรครับ
ครับผมก็เราจะให้เขาเล่นตามวัยของเขาครับ
ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติของเด็กครับถ้าเขาเหนื่อยเขาจะหยุดทันทีอยู่แล้วเนาะแต่เราก็จะเน้นกิจกรรมที่ปลอดภัยก็คือกิจกรรมปานกลาง
อ๋อ ปานกลาง
ที่ไม่หนักมากเกินไป
ครับ
ครับผมก็จะเน้นที่ผม ได้กล่าวไปข้างต้นคือเรื่องของ มีแรงกระแทกนิดหน่อยเข้าไปที่ข้อต่ออย่างเงี้ยครับผม
ครับ ข้อต่อกระตุ้นให้เขาสูงขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าฮอร์โมนกำลังหลั่งเขายังสามารถสูงได้
ใช่ครับก็ ใช่ครับ
epiphyseal ยังไม่ปิดนะครับ
ใช่ครับก็ครับผม
ก็คือมีกิจกรรมหลายๆอย่างเวลาเขาฝึกนักกีฬาเขาต้องฝึกตั้งแต่วัยเด็กใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็การเรียนรู้ของวัยเด็กเขาจะไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของความคิดหรือการมองนะครับเขาจะสามารถเลียนแบบแล้วก็เรียนรู้ได้ตามธรรมชาติของเขาครับธรรมชาติของเขาก็คือกระโดดปีนป่ายอะไรเงี้ยครับเขาก็จะทำได้ตามทักษะของเขา
ครับ อืม ครับผม ครับ
ถ้าเราเป็นผู้ฝึกสอนเราก็ดูแล้วก็คอยแค่สโคปว่า ทักษะท่านี้เขาถูกไหมไม่ถูกไหมครับผมแล้วก็มีแบบฝึกที่เหมาะสมกับเขาเข้าไปครับผม
ครับครับ ครับ และทีนี้วัยต่อมาคือวัยทำงาน
ครับผม
นะครับกิจกรรมทางกายของวัยทำงานจะต้องทำยังไงครับถึงจะ fit and firm
ครับ กิจกรรมทางการไปทำงานก็สามเรื่องครับมองสามเรื่องก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจและปอดแล้วก็ยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับวัยทำงานเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่อาจจะเป็นออฟฟิศนั่งโต๊ะนานๆใช่ไหมครับก็
ครับ อืม
ถ้าจะมองเรื่องแรกถ้ากลุ่มนี้ก็คือเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ครับ
อาจจะมีความสำคัญในกับกลุ่มวัยทำงานเพราะบางทีเราอยู่นั่งหน้าคอมนานๆนั่งโต๊ะทำงานนานๆอาจจะแบบกล้ามเนื้อหดเกร็งปวดเมื่อยไหล่สะบักอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมขึ้นมาได้กิจกรรมพวกนี้เราก็จะแนะนำเรื่องของยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ครับ อา ครับ อ๋อ ครับ
ง่ายๆครับผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
มันหนักหรือหนักเท่าหรือหนักกว่าของเด็กไหมครับหรือต้องลดการออกกำลังกายที่หนักมากกว่าวัยเด็กหรือเปล่า
อ่า อ๋อ ถ้าเป็นวัยทำงานนะครับเราจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์
ครับ
หรือไม่ก็30นาทีต่อวัน
อ๋อ 150นาทีต่อสัปดาห์
30นาทีต่อวัน 5วันต่อสัปดาห์ก็ได้ครับประมาณนี้
ครับ ครับแล้วเด็กเด็กเด็กจะเวลาเดียวกันไหมฮะ
เด็กคือเราแนะนำอยู่ที่60นาทีต่อวันครับเวลาจะต่างกัน
60 60นาทีต่อวัน
ใช่ครับ
นะครับของผู้ใหญ่เนี่ย
ซึ่งจะเยอะกว่าผู้ใหญ่มากเลย
เออของผู้ใหญ่คือ 150นาทีต่อสัปดาห์
สังเกตไหมครับ อ่า ครับผมใช่ครับผม
เด็กใน60นาทีต่อวันวันละชั่วโมงเลย
ใช่ครับเพราะว่า เด็กเป็นวัยที่กำลัง
กำลังเติบโตกำลังเล่น
จะเติบโตต้องการการเคลื่อนไหวต้องการการเล่นครับผม
ครับ อ๋อนี่คือวัยผู้ใหญ่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็วัยสูงอายุ
วัยสูงอายุก็ เท่ากับวัยทำงานก็คือ150นาทีต่อสัปดาห์
ครับ
แต่อาจจะต้องเรื่องของความหนักอาจจะน้อยกว่าหรือว่าอยู่ตามสมรรถภาพของผู้สูงอายุผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยออกกำลังกายมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยทำงานวัยหนุ่มสาว
ลด ครับ ครับ เขาก็
แล้วท่านมีวินัยออกมาตลอดตลอดท่านก็สามารถทำได้
ใช่ ครับ
แต่ก็ผู้สูงอายุอาจจะมีเรื่องของโรคต่างๆที่ตามมาอาจจะต้องระวังในข้อจำกัดของโรคต่างๆเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่ามีเรื่องหัวใจหรือเปล่าเงี้ยข้อต่อ
อ๋อ ครับ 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 ครับ
ข้อเข่าอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องดูกิจกรรมที่เหมาะสมอีกทีหนึ่งแต่เรื่องใช่ครับแต่เรื่องความหนักกับเวลาเนี่ยจะคล้ายๆกันครับผม
NCD ครับ แล้วก็จะมีคือผู้สูงอายุก็จะมีโรคแทรกซ้อนเยอะก็ง่ายๆถ้าเป็นช่วงโควิด
ใช่ครับ
-19 ก็จะเป็น 608
ครับผม
กลุ่มนี้แหละนะครับอันนั้นก็จะมีหญิงตั้งครรภ์ด้วยไม่เกี่ยวนะครับก็คือ
ใช่ครับ
การออกกำลังกายก็จะเท่าผู้ใหญ่แต่ลดความหนักลง
ครับ อ่าครับแล้วก็
อันนี้ยกเว้นนักกีฬาเนาะ
ครับผมครับผมก็
นะครับ เพราะความเป็นนักกีฬาก็จะมีความหนักต่างกัน
ครับแต่ก็ผู้สูงอายุพอเข้าไปก็อาจจะต้องมีการตรวจสุขภาพบ้างเพราะบางทีเราอาจจะเป็นนักกีฬาตอนวัยหนุ่มสาวแล้วแต่ว่าด้วยอายุความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆอาจจะเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับ
บางทีอาจจะมีเรื่องของภาวะหัวใจหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะต้องเช็คหรือต้องดูกิจกรรมที่เหมาะสมกับอีกทีหนึ่งด้วยครับผม
ครับนอกจากการ ออกกำลังกายตามวัยแล้วนะครับตามระยะเวลาที่ครูออฟพูดแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือเรื่องของอาหารก็อย่าทิ้งเพราะเราพูดกันในก่อนหน้านั้นก็เรื่องอาหารด้วย
ใช่ครับ ครับ
ตามวัยก็มีเรื่องอาหารด้วยนะครับวัยเด็กอย่างไร
ครับผม ครับผม
วัยทำงานอย่างไรแล้วก็วัยสูงอายุอย่างไร
อือ ครับผม
ทีนี้เน้นหน่อย
ครับ
นะครับ เรื่องของการออกกำลังกายจะวัยไหนก็ตามนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอยากมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ครับ
เฉพาะส่วนเนี่ยนะครับอยากมีซิกแพคเงี้ย
ครับผม
นะครับเราต้องทำยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนาะ
ครับ
ถ้าสะดวกที่สุดก็คือแบบใช้น้ำหนักตัวเราเข้ามาเป็นอุปกรณ์สามารถทำได้ที่บ้านง่ายๆก็ได้ครับ
ครับถ้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อดัมเบลซื้ออะไรน้ำหนักต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับก็ พวก body weight ก็คือ plank squat
ครับ
ดันพื้น sit up อะไรเงี้ยครับผม
เอ๊ะทำไมเขาต้องเน้นไปเน้นเรื่องซิกแพคเนาะเรื่องมันทำแล้วสวยหรือยังไง
อ่า อ่า อ่า
อกก็สำคัญ
ใช่ครับ
แขนก็สำคัญขาก็สำคัญใช่ไหม
ครับผม แต่ซิกแพคก็คืออาจจะทำให้เรารู้สึกว่าใส่กางเกงแล้วดูสวยขึ้นใส่เสื้อแล้วดูแบบรูปร่างเข้าเอว
อ๋อ ครับ
slim fit ดูรูปร่างสมส่วนดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับแต่ก็ไม่ต้องไปเน้นที่เดียว
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องทุกกล้ามเนื้อเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
นะครับวันนี้ครับครูออฟของเรานะครับก็จะลองสาธิตวิธีการในการออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆว่าจำนวนเซตต่อครั้งแล้วก็ออกกำลังกายถ้าจะเอาซิกแพคไม่ให้เป็น one pack แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงจะต้องมีท่าไหนบ้างง่ายๆแล้วไปฝึกที่บ้านกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไป
ได้ครับ
ดูท่าต่างๆที่ครูออฟจะมีการสาธิตและนำเสนอกันเลยครับไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาเริ่มกันที่ท่านี้ครับกำลังจะไหว้ครู <laughs> มานั่งคุกเข่ากันทั้งคู่คือที่มานั่งตรงนี้คืออยากจะให้ครูออฟนะครับสาธิตวิธีการในการทำให้ one pack เป็น six packs <laughs> นะครับมันจะมีวิธีการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับผม
sit up ด้วย
อัพด้วย
แล้วก็ plank ด้วยนะครับ
plank ครับผม
เราจะเริ่มที่ท่าไหนก่อนดีครับครูออฟ
เอาเป็น sit up ก่อน
sit up ก่อน
นะครับก็ sit up เดี๋ยวผมสาธิตไปเลยนะครับผม
นะครับ ได้ครับเอาละครับ
อ่า
นี่คือท่า sit up นะครับ
ครับผมเราก็จะนอนนะครับแล้วก็
คือ เราก็จะนอน หาเบาะอะไรก็ได้หรือไม่ต้องเบาะก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ก้นกบหรืออะไรมาก
ที่ ครับผม ครับผมก็เราจะเน้นที่เรานอนแล้วก็ชันเข่า90องศานะครับ
นะครับ ชันเข่า90 องศาครับ
โอเคเพราะว่าเราจะลดส่วน curve ของส่วนโค้งของหลังครับ
ครับ
ถ้าเราเหยียดขาแบบนี้ครับ
ครับ
หลังเราจะแอนแล้วเรา sit up ขึ้นมา
อ๋อใช่
อาจจะบาดเจ็บได้
ใช่นะครับเพราะว่าจะมี curve อยู่
ครับก็จะเป็นท่านี้ ครับผม
ครับข้างหลังนะครับท่านชันเข่าให้ได้
ครับผม
90 องศานะครับทีนี้มือทำไงเอาทิ้งไว้ข้างนอกได้ไหมหรือต้อง
อ่า มือ ครับ เราจะเน้นเป็นแบบกอดอกครับสำหรับมือใหม่นะครับก็คือจะ
ครับ
ล็อกไว้แบบนี้
ครับ
นะครับถ้าคนที่
ครับ
ลุกขึ้นไปเลยไม่ได้ครับก็จะเป็นยกไหล่ขึ้นลอยเล็กน้อยแค่นี้ครับเกร็งค้างไว้
อ๋อ ไม่ต้องลุกขึ้นมาให้ถึงนี่ใช่ไหม
ครับ สำหรับเริ่มต้นมือใหม่ถ้าบอกว่าให้ปุ๊บแบบนี้อาจจะไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะ
ครับอ๋อ
อันดับ step แรกคือ
ครับ
ไหล่ลอยเล็กน้อยเกร็งค้างไว้เล็กน้อยครับ1
ครับ
2แล้วก็ลง
นับ2นะครับ 1 2 2 วินาทีนะครับ
ครับ ฮึบ 1 2แล้วก็ลงครับ
แล้วก็ลงนะครับ
แต่ถ้าแข็งแรงขึ้นก็ลองดูแบบนี้ครับ
ครับเดี๋ยวหายใจเข้าหรือหายใจออกยังไงตอนขึ้นมา
ตอนหายใจนะครับก็คือออกแรงให้หายใจออก
ครับ ออกแรงหายใจออก
ช่วงนี้เราหายใจเข้าก่อนฮึบหายใจเข้าขึ้นมาแล้วหายใจออก
นี่ไหมบางคนทำผิดนะครับมันก็จะเหนื่อยนะครับไม่เป็นจังหวะ
ครับ เทคนิคง่ายๆครับถ้าบางคนคิดว่าจะหายใจจังหวะไหนงงๆก็
ครับ ครับ
หายใจเข้าก่อน ลุกขึ้นนับเลข1ขึ้นนับเลข2แบบออกเสียงดังๆครับฮึบ3 แบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ นี่คือออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงกลางเลยนะครับ
ครับ ถ้าคนที่ไม่เคยก็จะรู้สึกตึงครับผม
ครับเป็น abdominal muscle นะครับทำกี่ครั้ง
ครับผม จะทำประมาณ10ครั้งครับต่อ1 เซต
ครับ 10 ครั้งต่อ1 เซต
ทำ 2หรือ3เซตต่อวันครับผม
10 ครั้งต่อ1เซตทำ 2-3 เซตต่อวัน
ครับผม
นะครับทำหลังอาหารเนาะ <laughs> หลังอาหารทันทีไม่ได้นะครับ
<laughs> ครับผม
ต้องเอาเวลาที่เหมาะสมนะครับอาจจะเช้าเลยหรืออาจจะตอนเย็น
ครับผม ครับผม
ก่อนทานอาหารนี้เป็นต้นนะครับนี่คือท่าซิทอัพมีอีกท่าหนึ่ง
ถาเป็นแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมครับเราก็ล็อกเล็กน้อยล็อกไหล่ล็อกลำคอเล็กน้อยครับแล้วก็ลองเลื่อนแตะเข่า
นะครั้บ ครับ ครับ นะครับเลื่อนมือมาแตะครับครับ
ถ้าแข็งแรงขึ้นครับผม อันนี้ก็จะหนักขึ้นนิดนึงครับผม
ลักษณะของการหายใจก็ทำเหมือนเดิม
คล้ายๆกัน คล้ายๆเดิมครับก็เป็น
นะครับคล้ายๆเดิมนะครับ
1
2
2ครับผม
ครับเป็นจังหวะ
แล้วก็ถ้าอยากจะแบบเต็มที่เลยแข็งแรงแล้วลุกขึ้นฮึบ1
ครับ 1วางลง
ฮึบ2 ตอนเคลื่อนเราก็จะเคลื่อนอย่าง
2นะครับ
smooth ช้าๆ
ครับช้าๆต้องมีคนข่มเท้าให้ไหมครับ
ฮึบ 3
ไม่
ถ้าเริ่มต้นไม่ค่อยแข็งแรงมากก็อาจจะมีคนกดได้
ครับ ครับพอยกขึ้นมาขาลอยเลย <laughs> ต้องมีคนกดให้ด้วย
ครับใช่ครับ แต่ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราก็จะ
ครับ
ขึ้นได้ครับแล้วก็เพิ่มเป็นจำนวนครั้ง
ครับนี่คือซิทอัพนะครับมันมีด้านข้างด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
หรือเดี๋ยวค่อยว่าด้านข้างนะครับแต่ทีนี้กล้ามเนื้อหน้าท้องซิกแพคยังไม่หมดนะครับท่าต่อไปคือ
ด้านข้าง ใช่ครับ จะเป็นลำตัวด้านข้างนะครับ
ลำตัวด้านข้างนะครับ
เราจะเป็นเมื่อกี้เรายกขึ้นตรงๆใช่ไหมครับ
ครับนี่คือ
เราก็เปลี่ยนมุมกล้ามเนื้อ
ครับกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้าแต่ด้านข้างนะครับก็จำเป็น
นะครับ ครับเราก็อาจจะเป็นท่าแรกที่ได้ลำตัวด้านข้างคือ
ครับ
วางไว้ด้านข้างลำตัวแบบนี้ครับ
ครับผม
แล้วเรายกไหล่ลอยเล็กน้อย
ครับยกไหล่ลอยเล็กน้อยนะครับ
แล้วเรา เอียงแตะข้อเท้าแบบนี้
ครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ
อึ๊บใช่ครับสลับข้าง
ไม่ต้องลุกขึ้นมานะครับ
ใช่ครับลอยเล็กน้อย
แต่ข้อเท้า
สังเกตที่ไหล่คือลอยจากพื้นเล็กน้อยครับ
ครับ ครับ
กล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะทำงานตลอด
นะครับ
การหายใจก็คือเอื้อมไปแตะนับเป็น 1
นับ 1 แต่นับ 2 3 4 นะครับทำกี่ครั้ง
2 3 4 แบบนี้ครับผม ก็จะ10ครั้งเหมือนกันนะครับ
3 เซต
3เซตครับผม
ครับ3เซตนะครับนี่คือแตะข้อเท้านะครับเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับกล้ามเนื้อตรงหลักกลางลำตัวด้านข้าง
ครับผม
ทีนี้ลุกขึ้นมาทำอะไร ลุกขึ้นมาทำไม
พอเป็นซิทอัพเสร็จแล้วครับ
ครับ
ที่เดี๋ยวนี้นิยมก็คือการ plank
แพลง
plank ก็จะได้เป็นแกนกลางลำตัวทั้งหมดเลยครับแล้วก็จะเป็น
อ๋อ
หน้าท้อง
อกด้วยไหมครับอกด้วยไหม
อกได้เล็กน้อยครับแต่
อกได้เล็กน้อย
เน้นที่แกนกลางลำตัวครับเป็นอก
แกนกลางลำตัวครับ
ไหล่แล้วก็หลังนะครับผม
เพราะว่ากล้ามเนื้อ abdominal muscle เนี่ยครับมันจะดึงยึดมาถึงนี่เลยนะครับดึงมาถึงนี่เลยอะครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่ครับก็อาจจะเป็นการ
มีมือใหม่มือเก่าด้วย
อาจจะเบานิดนึงครับอาจจะเป็นจุดหมุนคือที่หัวเข่าครับตั้งแล้วก็แบบนี้ครับ
ครับ ครับผม นี่คือท่าแพลงนะครับ
ครับผม
มือใหม่ใช้เข่าแตะพื้นได้นะครับแล้วก็หลังต้องอยู่ในแนวระนาบ
ครับผม ใช่ครับผมแต่ถ้ารู้สึกว่าเบาเกินไปก็เป็น
นะครับนี่คือ ครับ
ตั้งปลายเท้าขึ้น
ต้องให้ลูกมาขี่หลังไหมครับ
ก็จะหนักขึ้นอีกนิดนึงครับเป็นการเพิ่มความหนักครับ
หนักขึ้นอีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับ
นี่คือคนที่มือเก่าแล้วก็ต้องใช้ยกเข่าได้
ครับผม
นานแค่ไหนครับท่าแพลง
ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ15วิถึง30วิ
15-30 วินาที
หรือถ้าแข็งแรงก็อาจจะสามารถทำได้นานกว่านั้นก็ได้นะครับแบ่งเป็นเซตเหมือนกัน
ครับแล้ว กี่เซตครับ
ก็ที่แนะนำก็คือโดยประมาณ 2-3 เซต
2-3เซต
ครับผม
นะครับ
ครับผม
นี่คือท่าในการออกกำลังกายหน้าท้องมีเพิ่มเติมไหมครับมีท่าอื่นด้วยไหม
ครับผม เราจะเป็นแพลงถ้าจะเป็นด้านตรงกลางแล้ว
ครับ
ก็อาจจะเป็นด้านข้าง
ด้านข้าง
เป็น side plank ครับ
side plank ครับผมนี่ดู side plank นะครับ
ก็จะเป็น ตั้งศอกเหมือนเดิมครับ
ครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น
จุดหมุนเหมือนเดิม
plank หน้าตั้งหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับอาจจะเป็นแค่จุดหมุนที่หัวเข่าถ้าจะเบาใช่ไหมครับก็ยกขึ้นครับก็จะเบาขึ้น
ครับผม อ๋อนะครับนี่ฮะ
แต่ถ้าเพิ่มความหนักก็คือเหยียดขาทั้งสองข้างเลย
เอาเหยียดเลยเหรอครับ
ได้ครับก็จะหนักขึ้นอีกนิดนึงครับผม
นะครับ ครับหน้ามองไปข้างหน้านะครับอันนี้นานแค่ไหนครับ
แล้วก็เกร็งค้างไว้ ก็เหมือนกันครับ 15-30 วิครับผม
นะครับถ้า1 นาทีนะแย่นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายดูเหมือนเรื่องง่ายนะแต่ทำยากแล้วก็สลับซ้ายขวา
สลับซ้ายขวาก็ความนานขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคน
นะครับ ครับ
บางคนก็อาจจะได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อทีนี้มันมีการออกกำลังกายหน้าท้องแต่เป็นหน้าท้องส่วนล่างที่ต้องยกขาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
นะครับลองสาธิตครูออฟลองสาธิตให้ดูว่าถ้าทำเป็นทั้งเซตเนี่ยมันนอกจากการ
ได้ครับผม
plank การ sit up แล้วเนี่ยขาก็สำคัญนะครับ
ถ้าเป็นหน้าท้องส่วนล่างครับปกติเราจะยกที่ส่วนบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าส่วนล่างเราก็อาจจะเป็นวางมือด้านข้าง
วางมือด้านข้างครับ
หรือวางใต้สะโพกให้สะโพกลอยเล็กน้อยครับ
เพราะว่ากันเจ็บก้น
ครับใช่ครับป้องกันหลังครับผมแล้วก็พยายามกดหลังให้ชิดพื้นไว้นะครับ
ครับป้องกันหลังด้วย ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นยกขาขึ้นเหยียดขา
เหยียดขา
แล้วก็ยกขึ้น
อันนี้คือ
เป็นหน้าท้องส่วนล่างนะครับ
ครับ rest leg นะครับ rest legs นะครับ
ขึ้น ใช่ ครับผม ถ้าจะให้หนักขึ้นเราอาจจะลองยก
ครับ
ไหล่ลอยขึ้นเล็กน้อยแบบนี้
อ๋อเลยยกไหล่ด้วยนะครับยกไหล่ด้วยอันนี้จะได้อะไรครับกล้ามเนื้อตรงไหน
ยกเท่าไหร่ เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างครับผม
กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่าง นะครับทำกี่ครั้ง
แต่ถ้า 10 ครั้งถึง15 ครั้ง3เซตเหมือนกันครับ
3เซต10 ถึง 15 ครั้ง 3 เซตนะครับ
ครับผม หรือว่าจะเป็นถ้าจะหนักไป
ครับ
อาจจะยกแบบนี้ครับ เซตเข่าให้ใกล้ขึ้น
เช็ด ครับใกล้ตัวขึ้น
แล้วก็ หย่อนส้นเท้าลงแล้วยกขึ้นแค่นี้ครับ
แต่ ไม่ให้ติดพื้น
อ่าคือ
นะครับประมาณนี้
ก็จะเบาขึ้นกว่าท่าเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
อ่า
โอ้นะ
ครับผม
ครับนี่เห็นไหมครับบอกได้ทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างเลย
ครับผม
นะครับนะฮะเหนื่อยยังครับ
นิดหน่อยครับ
มีท่าแถมไหมครับมีท่าแถม
อ่า จริงๆแล้วก็คือเรื่องของลำตัวก็สำคัญนะครับแต่ว่า
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราสามารถเล่นได้หลายอย่างเช่นเป็นวิดพื้น อย่างเงี้ยครับเป็นดันพื้นแทนก็จะได้ความแข็งแรงแต่บางคนบอกว่าดันเหมือนทหารเลยไม่ไหว
นะครับ ครับ
ที่ว่าตั้งปลายเท้าใช่ไหมครับเราก็จะเป็นแบบ
นี่ครับวิดพื้น
คุกเข่าก็ได้ครับเริ่มต้นเหมือนเป็นผู้หญิงอันนี้ก็จะเป็นท่าเตรียมของผู้หญิงครับเริ่มต้นก็
นะครับ ครับอ๋อท่าเตรียมของผู้หญิงก็คือเข่าตั้งอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ยุบเนี่ยอันนี้ก็จะได้
นะครับ ครับ อ๋อดัน
เป็นมัดรวมเป็นกล้ามเนื้อส่วนบน
แขนแนบลำตัว
ครับผม
นะครับนี่คือผู้หญิงจะต้องวิดอย่างนี้แต่ผู้หญิงแข็งแรงก็ยกได้นะ
อ่า ถ้าทำ ใช่ครับถ้าทำได้จริงๆแล้วท่าเนี้ยจะได้ทั้งหัวไหล่
ครับ
หน้าอก
ครับ
ต้นแขนด้านหลังเห็นไหมครับบางคนบอกว่าอยากกระชับต้นแขนด้านหลังทำยังไง
เพราะว่า
นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็ได้ครับผม
ดูคุณเหมือนคุณยายเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ออกกำลังกายมาแล้วก็มี การทำให้ร่างกายมีแพ็คเยอะขึ้น <laughs> มี six pack มี five packs นะครับจาก one pack ที่เราทำให้ร่างกาย firm ขึ้นนะครับอยากให้ครูออฟฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรือดูทางสื่อออนไลน์ก็ได้
ครับผม
นะครับว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ fit and firm นะครับฝากข้อเตือนใจหน่อย
ครับผม ครับผมก็เรื่องออกกำลังกายหรือกิจกรรมทางกายครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการส่งเสริมสุขภาพของเรานะครับให้เรามีชีวิตที่อายุที่ยืนยาวขึ้นมีการใช้ชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะครับก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับคนที่สนใจออกกำลังกายครับก็เริ่มจากขยับร่างกายจากทีละน้อยครับค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับเลือกกิจกรรมที่เรารักและเราชอบก่อนอย่างแรกอาจจะทำให้เราเนี่ยรักการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายอย่างปลอดภัยครับผม
ครับ ครับผมแต่ละกลุ่มวัยก็ต้องคำนึงถึงวัยตัวเองด้วยนะครับวัยเด็กวัยเรียนวัยทำงานแล้วก็วัยสูงอายุโรคต่างๆที่แทรกซ้อนด้วยดูสภาพร่างกายไม่ใช่ไปฝืนมากเกินไปวันนี้ต้องขอบคุณครูออฟครูทัพนฤทธิ์ซ่อนกลิ่นนักวิชาการสาธารณสุขกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
Exclusive Health Talk ครับผมนิตินันท์พันธวีและทีมงาน Exclusive Health Talk กองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ